เปิดหน้าสดนุสบาปุณณกันต์ในวัย 49 ปีโอ้โหสวยหน้าเด็กมากจริงๆเรียกได้ว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีสำหรับนุสบาปุณณกันต์ หลายๆท่านคงคุ้นหน้าตากันดีโดยเฉพาะเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งช่วงหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเธอกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากไม่ค่อยได้รับงานละครสักเท่าไหร่โดยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันพุทธิพงษ์ปุณณกันต์สามีของนุสบาปุณณกันต์มีบุตรชายด้วยกัน2 คน คนโตชื่อน้องปุณและคนเล็กชื่อน้องกัน ล่าสุดทางด้านนุสบาปุณณกันต์โชว์หน้าสดไร้เมคอัพในวัย 49 ปี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าดูสวยหน้าเด็กมากๆเลยทีเดียว สวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงว่าแต่จะสวยขนาดไหนไปชมจากภาพกันเลยจ้า